Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีระบบเทรดใน Time Frame M15 นะครับ เทรดในทองคำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอีกแล้วนะครับ ก็ระบบนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการตีแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็จะทำให้ช่วยเทรดแนวรับแนวต้านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้ EMA นะครับเป็นตัวบอกโซนแนวรับแนวต้าน แล้วก็เส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวแบ่งเทรนด์นะครับ โดยการที่ถ้ากราฟอยู่ใต้เส้นสีเหลืองนะครับ เราจะ sell ที่โซนเส้นสีเหลือง แล้วก็มา TP ที่เส้นสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเราเล่นสวนเทรนนะครับ เราจะ TP แค่ 1.5 เท่านะครับ ก็คือเราจะเทรดสั้นลงนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกันเลยนะครับ เราจะรอให้กราฟนะครับทะลุลงมานะครับ เมื่อกราฟทะลุลงมานะครับ เข้ามาเด้งที่โซนเส้นสีฟ้าอย่างในภาพนี้นะครับ เด้งเสร็จเนี่ยเราต้องรอให้เกิดแท่งกลืนกินนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ สีเขียวกลืนกินสีแดงนะครับ เราจะเปิด buy นะครับ ตรงโซนแท่งนี้นะครับ โดยเผื่อ SL ไว้ประมาณสัก 100 ถึง 200 จุดนะครับ จากตัวแท่งนี้นะครับ นี่นะครับ100 จุดนะครับ เผื่อไว้100 จุดนะครับ TP 1.5 เท่าก็ขึ้นมาชนเส้นเหลืองพอดีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ ชนที่ต้านนะครับ ยังไม่ถึงต้านดีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเกิดแท่งสีแดงนะครับกลืนกินแท่งสีเขียวนะครับ เราก็จะเซลนะครับ ตรงแท่งนี้เลยนะครับSL ประมาณ100นะครับ100 กว่าจุดนะครับ แล้วก็มา TP ด้านล่างนะครับ ก็ TP ไปได้นะครับ เราเล่นตามเส้นสีเหลืองเราจะถือได้ไกลกว่าเดิมนะครับ ตรงโซนนี้นะครับ ยังอยู่ในโซนของการเซลได้อยู่นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีแท่งแดงนะครับ ใหญ่กว่าแท่งเขียวตรงนี้นะครับ เราก็จะเซล SL ไว้ที่เส้นเหลืองก็ได้นะครับ นี่ก็ TP ไปนะครับ ตรงนี้ลงมาที่แนวรับนะครับ เราก็ดูว่ามีแท่งเขียวแท่งไหนสามารถกลืนกินได้ เขียวกลืนกินแท่งแดงคือแท่งนี้นะครับ เราก็จะเปิดบายนะครับเผื่อ SL ไว้นิดนึง TP 1.5 เท่านะครับ อันนี้ก็ TP ได้นะครับ ลงมานะครับ ดูซิว่ามีแท่งไหนกลืนกินได้ไหม แท่งเขียวกินแท่งแดงได้ไหม มีตรงนี้นะครับ มีแท่งนี้นะครับ แล้วก็เปิด buy นะครับที่แท่งนี้ ก็เผื่อ SL ไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าบางที spread เรามันเอา spread ลงมาเกี่ยวนะครับ แล้วก็ดีดกลับสำหรับใครที่ spread กว้างๆนี่ก็ต้องเผื่อให้มากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ไปไม่ถึง TP 1.5 นะครับ ก็มาแค่ TP 1 เราก็ปิดได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแท่งแดงอย่างเงี้ยลงมา ก็คือแท่งอย่างเงี้ยเป็นแท่งกลืนกินใช่ไหมครับ เพราะว่าเราอยู่ใต้เส้นสีเหลือง เรายังโฟกัสฝั่ง sell อยู่นะครับ แต่โซนนี้เราก็ยังไม่ sell นะครับ เพราะว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างเหลืองกับฟ้านะครับ เราก็จะยังไม่ sell นะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ มีการกลืนกินของแท่งเขียวนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเข้ามาใกล้เส้นสีฟ้านะครับ ตรงนี้เราก็จะปล่อยไปนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่มีการกลืนกินนะครับ ของแท่งแดงที่ชนะแท่งเขียวนะครับ แต่ถ้าใช้ PA 3 แท่งอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็เป็น PA ที่ใช้แบบลักษณะที่เป็น 3 แท่งเราก็ sell ลงมาได้เหมือนกัน ตรงจุดนี้นะครับ เราจะโดน SL นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับของการเทรด เราก็โดน SL ไปนะครับ จุดนี้ ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ กราฟมีการทะลุลงมานะครับ เราก็ sell อีกหนึ่งครั้งนะครับ SL ไว้ที่ High นะครับ High ของแท่งนี้ก็ได้ หรือแท่งนี้ก็ได้ ถ้า High ตรงนี้เราก็จะโดน SL ใช่ไหมครับ แต่เราต้องเผื่อระยะวิ่งระยะสวิงของกราฟอยู่แล้วนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 จุดนะครับ อันนี้ก็เปิดไป 1 ไม้นะครับ พอกราฟขึ้นมานะครับ ก็จะทำเงื่อนไขตรงนี้อีกนะครับเราก็เผื่อไว้ SL นะครับ เราก็จะไป TP ที่แนวรับนะครับสองไม้นี้นะครับ ก็ TP ได้ที่แนวรับนะครับ อันนี้ก็ไม้นี้ก็ R 1ต่อ4นะครับ ไม้นี้ R 1ต่อ3นะครับ TP ไปได้ ครับ ทีนี้เราก็มาดูการตั้งค่ากันบ้างนะครับ ใช้ EMA 200 นะครับ แล้วก็ Level นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับโบรกเกอร์ที่เป็น 3 จุดทศนิยมนะครับ ก็คือ 10,000 แล้วก็ลบ 10,000 22,000 ลบ 22,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น 2 จุดทศนิยมก็คือ 1,000 ลบ 1,000 2,002 ลบ 2,002 นะครับ ก็กดโอเค ก็จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ
ก็เดี๋ยวไป backtest กันต่อเลยนะครับ
ตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะครับ มีแท่งเขียวชนะแท่งแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด buy นี่นะครับเราก็เปิด buy TP 1 1ต่อ 1.5 นะครับ ก็ TP ไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลงมานะครับ เอาหางมาจิ้ม แล้วมีเขียวใหญ่กว่าแดงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ buy TP เหมือนเดิมนะครับ TP 1ต่อ 1.5 นะครับ เผื่อ SL ไว้นิดหนึ่ง แล้วก็ TP ไปได้เรียบร้อยนะครับ ก็ลองไป back test ดูนะครับ อยากให้ดูภาพกว้างนะครับว่า เวลาเขาวิ่งชนเนี่ยเห็นไหมครับ ชนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ sideway มันก็จะมี price action บอกเราตลอด อย่างลงมาทะลุมาตรงนี้ไม่มี price action เลยนะครับ ก็จะมาเกิด price action โซนนี้นะครับ ก็จะมีให้เราดูตลอดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราทำตามวินัยและเงื่อนไขนะครับ รับรองว่าได้กำไรอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือ Money Management และไม่ Overtrade นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ